สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Total ranking นะคะ วันนี้เราจะมากับการจัดอันดับ 10 อันดับเรือผีสุดสยองที่ยังล่องลอยอยู่กลางทะเล คนสูญหายแต่เรือยังมีลมหายใจ ถ้าเพื่อนๆอยากชมแล้ว รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราก่อนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 กันเลยนะคะ อันดับที่ 10 ดิคาเลลเช่ เรือลำนี้เดิมทีเป็นของประเทศชิลี ว่ากันว่าเรือลำนี้มักปรากฏให้เห็นในช่วงเวลากลางคืน บริเวณเกาะชิลี ใกล้กับแนวชายฝั่งของชิลี เพื่อลำเลียงวิญญาณคนที่ตายในมหาสมุทรให้ล่องลอยไปไม่มีวันได้ผุดได้เกิด อันดับที่ 9 DSS Valencia เรือลำนี้สร้างขึ้นเพื่อปฏิบัติหน้าที่ที่แนวเส้นทะเล ระยะทางระหว่างเวเนซุเอลาและนครนิวยอร์ก ปฏิบัติงานมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งมันจมลงก้นทะเลในปี 1906 มีผู้รอดชีวิตเพียง 37 คน แม้มันจะจมไปนานมากแล้ว แต่ผู้คนยังออกมาอ้างว่าพบเห็นแพชูชีพบรรทุกเงาประหลาดคล้ายคนอยู่บ่อยครั้ง อันดับที่ 8 ดิอูแลงมิดัน เรือลำนี้เคยออกล่องมหาสมุทรอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะประสบอุบัติเหตุอับปางลงในน่านน้ำอินโดนีเซีย ทุกชีวิตบนเรือลำนี้ดับสูญทั้งหมด แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะมีอยู่วันหนึ่ง เรือเดินสมุทรสัญชาติอเมริกาสองลำ อ้างว่าได้รับแจ้งสัญญาณขอความช่วยเหลือเป็นรหัสมอร์สจากน่านน้ำใกล้กับมาเลเซีย สืบดูก็พบว่าถูกส่งมาจากเรือผีลำนี้ หลังจากถอดรหัสออกมาได้ ก็ได้ใจความว่า นี่เป็นเหตุฉุกเฉินจากเรืออูลางมิดัน เราไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ เนื่องจากลูกเรือและกัปตัน เสียชีวิตทั้งหมด ตายหมดแล้ว พวกเราตายกันหมด และฉันก็ตายไปแล้วเช่นกัน อันดับที่ 7 The Carol Elling อันนี้ถ้าใครติดตามเรื่องราวความลึกลับของสามเหลี่ยมเมอร์มิวดา น่าจะคุ้นเคยกับชื่อนี้เป็นอย่างดี โดยเรือลำนี้อับปางลงในปี 1921 แต่มันกลับแล่นมาตามน่านน้ำเรื่อยๆจนมาจอดที่ท่าเรือในแคโรไลนาเมื่อเจ้าหน้าที่ขึ้นไปสำรวจกลับไม่พบสิ่งมีชีวิตอยู่ในนั้นเลยสวนทางกับสภาพเรือมากที่ยังดูเหมือนมีคนอยู่บนเรือข้าวของที่วางไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยโต๊ะรับประทานอาหารที่สะอาดเนียบและสำรับอาหารที่เหมือนเพิ่งมาวางไว้มันดูเหมือนว่ามีคนอยู่ในเรือนั้นอยู่ๆก็ระเหยไปกับอากาศแล้วใครเป็นคนบังคับเรือมาจอดถึงที่นี่ถ้าไม่มีใครอยู่บนเรือนั้นเลยล่ะคะ อันดับที่ 6 ดิเบชิโม เรือลำนี้เป็นเรือขนส่งสินค้าสัญชาติสวีเดนสร้างและออกแบบมาให้ใช้งานโดยบริษัทฮัดสันเบย์คอมพานีเมื่อปี 1914 ก่อนจะถูกทิ้งให้จมลงที่阿拉สก้ามานานกว่า 40 ปี แต่จู่ๆก็โผล่ออกมาให้เห็นอีกครั้งบนธารน้ำแข็งก่อนจะหายไปอีกครั้ง ครั้งสุดท้ายที่มีคนพบเห็นมันคือเมื่อปี 1969 หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นมันอีกเลย อันดับที่ 5 The Octavius มีหลายคนเชื่อกันว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่ามากกว่าเรื่องจริง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็น่าสนใจไม่ใช่น้อย เรือลำนี้อดีตเคยเป็นเรือล่าวาฬที่อับปางในปี 1775 เรือเสียหายยับ ลูกเรือและกัปตันต่างแข็งตายกันทั้งลำ ยิ่งไปกว่านั้นมันกลับมาลอยล่องกลางทะเลอยู่นานถึง 13 ปี อันดับที่ 4 ดิโจวิต้า มันเคยเป็นเรือเช่าเหมาลำและเรือประมงมาก่อน ถูกค้นพบในปี 1955 ในสภาพอับปางอยู่กลางทะเล ผู้โดยสารบนเรือลำนี้กว่า 25 คนหายสาบสูญ นอกจากนี้มันยังแล่นออกนอกเส้นทางเดินเรือของตัวเองมาไกลถึง 600 ไมล์ทะเล อันดับที่ 3 The Lady Loibon เป็นเรือผีสัญชาติอังกฤษที่ออกหลอกหลอนชาวเรือมานาน โดยมันแล่นออกสู่ท้องทะเลครั้งแรกเมื่อปี 1748 แล้วก็จมลงในปีเดียวกันนั้นเลย ทุกคนบนเรือตายหมด มีเรื่องเล่าว่าก่อนที่มันจะจม กัปตันเรือได้จัดงานเฉลิมฉลองงานแต่งงานของตัวเอง ด้วยการนำกะโหลกลูกเรือมาอัดกับพังงาจนตาย ฉลองอะไรกันเนี่ย ก่อนจะเบนหัวเรือไปทางกู๊ดวินแซนส์แล้วลงมือฆ่าทุกคนบนเรือก่อนเรือจะชนกับหินโสโครกและจมลง ที่น่าขนลุกก็คือยังมีคนอ้างว่าเห็นเรือลำนี้ลอยอยู่ในทะเลจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 2 เรือแมรี่เซเลส เป็นเรือพาณิชย์ลำหนึ่งที่ถูกค้นพบอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกแล่นไปตามทะเลอย่างไร้จุดหมายในปี 1872 ตอนที่เจ้าหน้าที่ค้นพบเรือยังอยู่ในสภาพดีเยี่ยมข้าวของสินค้าต่างๆยังอยู่ครบไม่ครบก็เพียงเรือชูชีพทั้งหมดหายไปลูกเรือและกัปตันก็หายไปหมดเช่นกัน อันดับที่ 1 เชื่อว่าหลายๆคนรู้จักกันดีนะคะกับเรือ Flying Dutchman คงไม่มีใครไม่รู้จักเรือผีลำนี้กันหรอกนะคะเรียกได้ว่า The Flying Dutchman เป็นเรือผีที่โด่งดังที่สุดในโลกก็ว่าได้ด้วยความน่ากลัวของมันถูกเล่าขานต่อกันมาโดยพวกลูกเรือเชื่อกันว่าเป็นเรือผีสิงที่ต้องคำสาปให้ล่องอยู่ในมหาสมุทรชั่วกัปชั่วกัลป์มีรายงานการพบเห็นครั้งแรกเมื่อช่วงศตวรรษที่ 17 จนล่วงไปถึงศตวรรษที่ 19 แม้แต่พระเจ้าชายจอร์จแห่งเวลส์ยังออกมาบอกว่าเคยเห็นเรือผีลำนี้เช่นกัน ค่ะเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะคะกับการจัดอันดับ 10 อันดับเรือผีสุดหลอนเป็นไงกันคะเพื่อนๆหลอนกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ